สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนการทำ ออกแบบตัวหนังสือตัวอักษรเท่ๆใน Illustrator เพื่อจะเอาไปทำใช้งานต่างๆ อย่างเช่น อาจจะทำเป็นแบบของการสกรีนเสื้อก็ได้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ หมายที่เครื่อง มือ Type Tool นะครับ ออกมา แล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการที่จะทำนะครับ พิมพ์คำว่า positive thinking นะครับ งั้นก็ Ctrl Shift แล้วก็ เครื่องหมายลูกศรที่ชี้ไปทางขวานะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม เลือกตัวโบนะครับ อันนี้ระหว่างบรรทัดมันห่างกันเกินไปเราก็ไปลด ช่องว่างมันสักหน่อย อันนี้พี่จะเหลือสักประมาณ ตอนนี้มันอยู่336ก็เหลือสัก200นะครับ200มันน้อยเกินไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้พี่ก็จะเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นนะครับให้มันใหญ่ขึ้น กว่าตัวข้างล่างนะครับ แล้วก็เพิ่มความสูงให้มันหน่อยหนึ่ง สักประมาณ130นะครับ เสร็จแล้วเราก็ สร้างเส้นนะครับ ไปที่เครื่องหมายปากกาเนี่ยนะครับ Pen Tool นะครับคลิกมา แล้วก็เลือกสร้างเส้นหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะเราจะกำหนดว่าเรา จะให้มันผ่านตรงไหนบ้างนะครับ ก็เลือก stroke เอาสัก7นะครับ นี้พี่จะจัดวางไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ Copy อีกเส้นหนึ่ง Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็ไปเลือกวาง อันนี้เราแล้วแต่เราว่าเราจะวางยังไงไม่ต้องให้มันช่องเท่ากันก็ได้ครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ select ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ copy มาวางไว้ข้างนอกอีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองเราได้ไม่ต้องมานั่งหากันนะครับ ว่า มันเส้นมันวิ่งผ่านตรงไหนบ้าง หลังจากนั้นเราก็ select ที่ฟอนต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ Shift Ctrl O นะครับ เป็นการ create outline ครับ จากนั้นก็ select ทั้งหมดครับ select ทั้งหมดแล้วก็ เนี่ยครับ มาเลือกตรงนี้ครับคำว่า divide เนี่ยครับ เลือกคำว่า divide เสร็จแล้วครับ เราก็ไปคลิก divide แล้วก็ไปที่ กดค้างไว้แล้วก็ ungroup นะครับ เมื่อ ungroup เสร็จแล้วเราก็ลองมาไล่ดูว่า เส้นมันวิ่งไปตรงไหนบ้างครับ มันก็จะวิ่งประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เราเลือกมันแล้วนะครับ เราก็มาเทียบกันดูอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็กรุ๊ปนะครับ Ctrl G นะครับ เปลี่ยนสีให้กับเขานะครับ อันนี้พี่จะเลือกเป็นสีเหลืองครับ จากนั้นเราก็ มาเลือกอีตรงท้ายเลยก็ได้ครับ เลือกจากท้ายไปก็ได้นะครับ เนี่ยครับ จากนั้นเราก็ เหมือนเดิมครับ Ctrl G ครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเขานะครับ สี ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพี่มีวิธี นะครับ ก็คือให้เราไปที่คำว่า select แล้วก็เลือกตรงคำว่า same same แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า fill color ครับ เนี่ยครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสีเขานะครับ อันนี้พี่ขอเป็นสีเทาครับ แต่เราจะเห็นว่า อันเนี้ย มันจะมา active ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเราก็ลบตรงนี้ทิ้งไปเลยครับ เมื่อเลือกตรงนี้แล้วครับ อันนี้เราก็จะได้ตัวหนังสือแยกสีแล้วนะครับ แต่มันยังไม่จบในคลิปนี้นะครับ เมื่อกี้พี่ลืมกรุ๊ปนะครับ Ctrl G นะครับ ตรงนี้พี่จะไม่เอาตัวหนังสือธรรมดา นะครับ เราไปใส่เอฟเฟกต์ให้เขากันนะครับ เพื่อความเท่ครับ ไปที่คำว่าเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็สไตล์ แล้วก็มาตรงคำว่า scribble นะครับ 45 ตรงนี้แค่ 5 พิกเซลนะครับ 5 ตรงนี้ก็ 0 นะครับ ตรงนี้จะเป็น 2 ช่องนี้ก็ 0 นะครับ ช่องนี้ก็ 0 ครับ แล้วก็ 4 ครับ ในตรงนี้เอาสัก 2 นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า custom มานะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นว่า custom นะครับ เราจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีเส้นวิ่งอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวหนังสือที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เราก็กดโอเคไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มากดคำว่า expand appearance เนี่ยนะครับ เพราะเราเมื่อเรา พอเราถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กดคำนั้นเนี่ย เราจะไปขยายหรือจะไปย่อเนี่ย มันทำให้เกิดปัญหานะครับ ถ้าเราย่อมันเล็กเกินไป เส้นมันอาจจะติดกันเป็นเนื้อเดียวนะครับ แต่พอเรา expand แล้ว มันก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จสิ้นการทำตัวหนังสือเท่ๆแค่นี้นะครับ อันนี้เราจะทำเป็นรูปแบบของการไปสกรีนเสื้อหรือทำไปสกรีนที่ตรงไหนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ